More loot.
เฮ้ยทำไมมีเอ็ดเวิร์ดสองคน วะ
Actually, all but one are fake. You need to find the right one. Go!
เฮ้ยมีเอ็ดเวิร์ดเคนเวย์สองคนเว้ย นี่ไงอีกคนหนึ่งเดินตาม เฮ้ยจุ๊บอ๋อ ทั้งเซิร์ฟมีอยู่3คน มีเอ็ดเวิร์ดเคนเวย์2แล้ว assassin มาจากไหนไม่รู้อีกหนึ่ง ของเล่นใหม่ของเอ็ดเวิร์ดนะเพิ่งยิงเอาไว้เมื่อกี้เลยนี่ไง เปลี่ยนโชว์เลย ชิป หาย แต่ระดับความเก่งของเอ็ดเวิร์ดสองคนนี้แม่งต่างกันลี้ลับเลย แต่โชว์ของเล่นให้ดูอีกรอบ เขายืนอยู่ดีนะ แล้วเขาก็ ไม่วูบ เฮ้ย แม่งลืมเจ็บปะวะ โหมีดปักคอแม่ง ไม่ตายวะ พี่ลำบึกไอ้อ้วนคนนั้นแล้วกัน เขาวิ่งมานะแล้วเราก็ <laughs> ของเล่นยิงคนไม่ตายโอ้โห เอาละเอ็ดเวิร์ดอีกคนนึงเล็งแล้ว ยังไง ไม่ยิงวะ เรียกเขาออกมา ทีนี้เขาจะมาไหม เอามา งั้นก็เสร็จพี่ มานี่มานี่ อ๋อสะดุ้งเอ้ยทำไมมีดอกไม้ไฟอยู่ตรงนี้นะเจอ ลากเข้ามาแดก คนนู้น หลบไปหลบไปเอ็ดเวิร์ดอีกคนนึง คนนี้พี่ขอ เอ็ดเวิร์ดใช้คาตานะนะฮะ เพิ่งจะรู้ นอ รอ ไม่โดนวะ มันก็สด ขอสด ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้เรื่องอะไรอีกแล้ว โอ้ในห้องนี้มีด้วย หมอ เฮ้นายทำอะไรอ่ะ อันนี้สเตลอย่างเดียว หวังเงินหวังเงินตอนเนี้ยเก็บตังค์อีก เล่นไปเล่นมาอยู่ดีปลดล็อกชุดเอ็ดเวิร์ด ยิ่งเงิบแล้ว นั่นไงมาแล้วคนนึง เอ้ย เอ็ดเวิร์ดไม่กากนะฮะ มา โอ้ สดเลยเหรอพี่ เป็นไรวะเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรอยู่ดีลงไปอยู่ดีก็ยืน อยู่ดีก็ลงไปนอนกับพื้นแค่นี้ใครอะ ของเล่นต่อไปคืนนี้ มันก็เหมือนทั่วไปแหละไอเดียหนุกกว่า กูโดนหวยแดก เฮ้ย ไอ้สัตว์มึงแดกหวยกูบ่ฮะมึงเอาบ่ เอาบ่เอื้อตีกันแล้ว หลังจากเขาตีกันนั่นแหละปล่อยแม่งตี กัน
That's the right one.
ได้รูปละ เสือกไอ้พวกนี้แป๊บ <laughs> Double kill กูฮิวทัน ไปแหละเอ็ดเวิร์ดไปดีกว่า อยู่ที่นี่รู้สึกแบบว่า ไม่ค่อยอบอุ่นนะ ไป เราแอบปีนเข้ามาแต่เราต้อง ออกแบบมีมารยาทนะออกประตูเลย โชว์เมฟออกประตู smoke bomb smoke นะฮะโมกไข่ อันนั้นผลจากที่เขาตดกันนะ ผ่านแล้ว โอ้โหได้แจ็คพอต 28,000 รวมแล้ว 50,000 กว่าบาทนะฮะ ลุงขยันจังเลยอะ โหไปแล้ว